ครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะที่แบบเออจะได้ดูอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าสุดยอดแล้วก็ประทับใจมากแบบเออร้องไห้แบบภูมิใจที่เขาแบบทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ
ดีมากค่ะแบบว่าพี่แจ็ครู้สึกได้ว่าพี่แจ็คเต็มที่กับการมาโชว์ในประเทศไทยครั้งนี้มากๆเลยแล้วก็รู้สึกไม่เสียใจเลยที่แบบว่าเข้าไปดูในโรงแล้วแล้วก็ไม่พลาดรอบนี้ค่ะ
ฟินมากค่ะจะบอกว่าฟินมากก็คือไม่ต้องไปในเอ่อในสนามก็ฟินแล้วดูตรงนี้ฟินมากก็คือมีทั้งป๊อปคอร์นมีทั้งแอร์เย็นๆแล้วแบบเห็นเหงื่อพี่แจ็คทุกเม็ดเลยค่ะเป็นความรู้สึกที่ฟินสุดๆเลยค่ะ
ภาพและเสียงก็ผมว่าดูก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่เนาะได้ดูบอลแบบสกรีนใหญ่
อ่า
ๆ แล้วก็ที่นั่งสบาย
อ่า อีกอย่าง ที่นั่งสบายอ่า
ครับ
แทบจะหลับเลยพอตอนโดนโดนยิงโอ้ย
ไม่ใช่หลับนะเขาเรียกสลบ
อ๋อ อ๋อเหรอ
นะ
ครับ
ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่ามันมีเสียงเชียร์ของเพื่อนรอบๆข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนสร้างบรรยากาศร่วมกัน เสียงดังเสียงดัง ภาพก็ดีคือมันใหญ่กว่าอยู่ที่บ้านนะคะ
ก็วันนี้ก็ <laughs> ได้รับประสบการณ์เต็มเปี่ยมเลยครับ เหมือนอยู่ในสนามนะครับผม แล้วก็ประกอบกับผลสกอร์ที่เป็นใจนะครับสำหรับทีมของผมนะครับ วันนี้ก็อิ่มเอมครับ เต็มไปด้วยความสุขครับผม
พี่แจ็คเลิศ
แมนยูสุดยอดค่ะ
เต็มตาเต็มตาเต็มตาครับ